ก็สถานการณ์มันเป็นกันทั่วโลกอะเนาะ มันไม่มันเราไม่ได้เราคนเดียวเมื่อเรารู้สึกว่ามันเป็นแคร์ร่วมกันน่ะ มันก็จะเบาบางลงเบาเบาความบีบคั้นลงเนาะ คือเมื่อเรารู้สึกมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น มันลองมองดูนะมันเป็นความทุกข์ร่วมกันเนี่ย มันก็พอให้เราเบาบางความอึดอัดคับข้องไปบ้างทีนี้ถามว่า จะอยู่ยังไงเราก็อยู่กันมาได้ไม่รู้กี่รอบนะตอนที่น้ำท่วมใหญ่อะ ก็อยู่กันมาได้เราบอกว่าจะทำยังไงน้ำมาแล้วของก็ไม่ได้เก็บรถจะทำยังไงสุดท้ายรถก็จมน้ำอะครับแล้วก็ผ่านมาได้นะครับก็หลายคนก็มีรถคันใหม่มีบ้านใหม่หรือบ้านเก่าก็ปรับปรุงไปได้ ผ่านไปได้แน่นอนไอ้ที่ผ่านไม่ได้เนี่ยผ่านไม่ได้ตอนมโนเนี่ยครับ ถึงบอกว่าเมื่อเรารู้ว่าเรามโนแล้วเรา อึดอัดปวดหัวใจสั่นหยุดครับ หยุดนิ่งๆแล้วอยู่ไปวันต่อวันครับถ้าพูดภาษาบอกอยู่ไปวันๆหนึ่งพอตอนเนี้ยอยู่ไปวันๆหนึ่งแต่ละวันทำอะไรได้บ้าง รายได้น้อยลงก็ต้องประหยัด ประหยัดบางคนบอกประหยัดแล้วก็ยังไม่พอใช้ก็ก็ไม่พอก็ไม่รู้จะทำไงครับเดี๋ยวสุดท้ายถ้าไม่พอจริงไม่ลำบากจริงตอนนี้มีคนช่วยเหลือเยอะนะครับ มีคนแจกอาหารมีคนแจ้งว่าใครต้องการอะไร มีอาหารราคาถูกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคือก็มีคนพยายามจะช่วยอ่ะเพราะฉะนั้นเราถ้าถามว่าเรา เราดูแลจริงๆจัดสรรจริงๆอ่ะเราอาจจะรู้ว่าจริงที่ผ่านมาเราอาจจะใช้เงินมากเกินความจำเป็นก็ได้อาจจะใช้โอกาสนี้เรียนรู้เนาะ ที่จะตัดตัดส่วนเกินลงไปกลับมาศึกษาเรียนรู้นะครับถ้ามันอัตคัดขัดสนจริงๆก็ต้องหยิบยืมนะครับมันก็เรื่องธรรมดาเนาะหยิบยืมพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูง ใครเขาช่วยเหลือได้ก็ช่วยไปนะครับผมก็ยังเคยคิดเล่นๆเนาะ เอ้ยถ้ามันอยู่นานๆเนี่ยเราอยู่ไม่ได้จริงๆสุดท้าย แล้วก็อยู่วัดนะครับ สุดท้ายมันก็มีคำตอบอยู่อย่างหนึ่ง แต่ว่า เราจะหาคำตอบตอนที่เรากำลังมืดๆอ่ะ เราก็จะคำนู่นคำนี่ใช่ไหมเราหาคำตอบที่เรามืดอ่ะแล้วเราก็ทำแบบไม่ตั้งสติเลยอ่ะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเราจะไปตรงไหนอ่ะ เรา เราเดินสเปซสปะเพราะนั้นผมคิดว่าตอนนี้อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งมองไปไกล สถานการณ์อาจจะฟื้นตัวขึ้นได้เร็วแต่ถ้าเกิดว่า เราผีผามเราทนไม่ได้เราหงุดหงิด เราคับข้อง เราออกจากบ้านไปหย่อนใจ ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อย่างว่าเนี่ยบางคนเครียดมากๆก็อยากจะไป entertain ไหมครับ อยากจะไปผ่อนคลายความเครียดก็ลืมอ่ะลืมมาตรการลืม social distancing ด้วยความที่มันหลงไปกับอารมณ์อ่ะ ผมว่า เศรษฐกิจ ความยุ่งยากลำบาก มันเกิดขึ้น ไม่เหลือวิสัยที่เราจะผ่านมันไปได้ ทุลักทุเลหน่อย แน่นอน บางคนก็ราบรื่นบางคนก็ไม่ราบรื่นบางคนที่เขาหาเช้ากินค่ำเขากลับไปอยู่บ้าน ก็ลำบาก แต่อย่างน้อยเราเริ่มเห็นนะครับว่าวิกฤตคราวนี้มันบอกให้เรารู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงความอยู่อย่างมีความพอเพียงมีมีเหตุมีผล และมีภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานเนี่ยเราเราทำไว้บ้างไหม เรามีเงินเก็บมีเงินสะสม เรามีแหล่ง ที่จะเป็นสิ่งที่จะ support เรายามวิกฤตหรือเปล่าเนี่ย อันนี้นะครับผมคิดว่า เอาเหตุการณ์อันนี้ไว้เตรียมความพร้อม สำหรับอนาคตด้วย ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ เราดูประเทศอิตาลีเนาะ ถึงแม้จะเป็นยังไงเนี่ย สุดท้ายประเทศอิตาลียังอยู่ครับก็จะมีพลเมืองเหลืออยู่แน่นอนแล้วครับ ไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็ มันก็ช่วยๆกันไปครับ ไว้ไว้เต็มที่นะไม่ไหวก็ส่ง social network ออกมารายงานว่าไม่มีอะไรจะกินก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีครับไม่ต้องห่วง มีส่งถึงบ้านเลย เชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกันนะ